หนึ่ง สองสาม ไปหา
เดียวตายเลยอ่ะ
มันฟุกเว้ยมันฟุก
ไปขอติ้งก็พอ
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยตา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 ย
พี่โนเสียงบ้าเหรอแต่เสียงว่ามันเสียง
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เปล่าเปล่าเปล่ามันอะไรมันปล่อยแม่งไป
ทำเซียนเซียน
อ่า
อุ้ย3-2แล้วอ้าว
เฮโดเอกเอาจริงอ่ะ
เออเออเออ อาขีดมาจากไหนเนี่ย หนึ่งครูอังคณาแน่ ไก่มาจากไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
เยี่ยม
โอ้ยดูเสียง
มีเกียร์หนึ่ง
ดิ
เนี่ย
เสียงอย่างแหลมอะ เสียงอย่างแหลมอะแหลมอะ
แย่ติ๋มเว้ย
ยังไง เดมี่อะ ดูเสียงแหลมอะ
เยี่ยม
แย้มติ๋ม
เสียง
โอ้แย้มติ๋มจริงๆนะเว้ย
แข็งแรง
แย้ม
อยากแข็งแรง
เรานึกว่า เราว่าเขาจะกันนะเว้ยคือไอ้พวกติ๋มอะ
อะไร ไม่เข้าซะหน่อย
เหรอแต่รูปปัจจุบันนี้น่าจะใช่
มันถ่ายให้
จะโทษว่าเพื่อนถ่ายไม่สวยว่างั้นเถอะ
ไม่เพื่อนสนิทไงมันบอกว่าเอารูปนี้ขึ้นก็เลยเอารูปนี้ บอกว่าห้าม
แต่เพื่อนอีกแกน่ารักไว้ที่ชอบถ่ายรูปได้ให้เออ
ถุยถุย
มันสวยสวยมากรรม
ถ่ายน้ำ
แอมแม่งคนแหลดูดิ
จ๋า ได้คิดใช่ไหม
ขอดอกไม้หน่อย
ให้แอมไปแล้ว100 กว่า
ขอร้องยังไม่ได้ส่งอย่า
แอมมันปล้นไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ส่งมันยังไม่ขึ้นเลย
ใช่เหรอ
แล้ว500
ถ้าอะไรก็มาร์คส่งให้แอมเท่าไหร่เองวะแอมเดินดีกว่า
ร้อยไปส่งให้ 126อ่ะ
ขอ น้องหมูส่งให้193 ดอก
ไปส่งให้ 126อ่ะ
เอ้า
จอนไปปล้นเด็กในร้านมาให้อีกตอนแรกมีนิดเดียวแล้วก็เพิ่มเป็น300
แป๊บหาชื่อตัวเองไม่เจอเจอละ
ดำ ไม่ขอแย่แล้วนะบ๊ายบาย
โชคดีขอให้แพ้ขอให้แพ้นะ
ขอยแพ้แล้วขอยแพ้
ขอให้แพ้เออ
ไม่จะตายหน้าเหมือนพี่อูเลยอ่ะแยก
ขอยแต้มหมด ไปแพ้ไป
มันก็แยกออกเลยเป็นแค่เสียงแยกไม่ออกเลยอ่ะ
แยกออกดีตาโอฟันเหยินเว้ย
โต